รักใดในโลกาเทียมเทาโอ้้นใ่มานโอ้ยมันโซชัดๆที่แม่เราสูู่มฝักเป็นี่กแม่ขน้องกล่อมเ้าเฝ้าดูแลแม่แม่แี่ทนให้เราที่ว่า เราดวงตะเว้นพวกว่าป้าแม่ไปนาเนอไปไครแม่ไม่เคยมาแม่เอาป่าเนมาปรอนตอนยังลอยตั้งไข่ค่ะอันนี้แหละมียามมาฝากเราหูจ้าหานหูจักสรงไม่หย่อนกิีงเนอโน้มแม่หูจักคำหวาแอบแน่เกินรอยกลัวผู้ใดและแม่ใหยแม่ ลูกเป็นคนขึ้นมาได้จนเติบให้มีงานการคิดพอมวนขึ้นวันขึ้น่าแม่ดาตีเติมงานให้หนอยเฮ้ยไว้เถอะเม่กูจะเต็มแล้วเนี่ยกูย่างรูกใต้ดินเด้กูเอามาตรงดินหนึงลมคะลาแม่ผมมาลูกสู่ใดก็ บแยอมมือวาอาทิตยานูชาคุณว่าแม่แม่ล่ะแม่ เฮ้ยฝันงสายเดี๋ยวพลานาทงนี้โอ้ยน้องว่าแม่้กันต้องทำไรครับว่าสีสีสุขวันเอินทุกทางเดินไปกลุกกันเก็ดการใดใจวังกัะมีหันเดี๋ยวครับสุดแผ่นดินแผ่นน้ำ ียบงำตามหอยฟันอยากมีไปนานพบสิ่งดีทุกแดนดาวตาเว้นหนาวดาวทอนความอาทรกะยังคุ้มเอาไม่ครในรถมาได่หรือปล่าโอ้หมาไม่แย่งแล้วเว่ามีไมโครด้วยนะงม่ได้